ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกับบัญชีซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ นาน สิบสอง เดือนนะเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวไปคำนวณกันเลยฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเรามารู้จักเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนกันก่อนเลยครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับฝากและถอนนะครับได้ไม่จำกัดนะบุคคลธรรมดาอัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเน้นๆนะครับ รับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเท่านั้นนะ โดยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้นปีนะครับสิ้นปี สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินนะครับก็จะมีการประกาศสิ้นสุดระยะเวลาการฝากนั่นเองนะครับหมายเหตุนะครับปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่มีการบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทำให้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธนาคารและก็เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามระเบียบของธนาคารนั่นเอง เงื่อนไขของการถอนล่ะนะครับถอนได้เดือนละหนึ่งครั้งโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่หากเดือนใดนะครับมีการถอนมากกว่าหนึ่งครั้ง จะคิดค่าธรรมเนียมการถอนครั้งที่สองและครั้งต่อๆไปในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของจำนวนเงินที่ถอนแต่ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับวันใดมีเงินฝากคงเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในวันนั้นเพราะอัตราดอกเบี้ยคิดเป็นรายวันนะครับจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายนะครับสองครั้งต่อปีก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนกับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมของแต่ละปี รับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ นะครับธันวาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนเนาะอัตรายืดอายุไปนะครับหรือก่อนจะเต็มวงเงินหรือสิ้นสุดโครงการนะครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก สามร้อยหกสิบห้า วันดอกเบี้ยให้รับ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีจ่ายรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทบวกดอกเบี้ย สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe กลับมาพบกับนะครับเงินฝากแคมเปญดีๆในทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ